ใครตอบเหมือนโดนคัดออก ไปเริ่มกันที่คำถามที่ 1 ถ้าวันหนึ่งคุณไม่มีอินเทอร์เน็ต คุณจะทำอะไรเป็นอย่างแรกครับ
นอนครับ
นอน
ดื่มชา อ่านหนังสือครับ
วิชาอ่านหนังสือว่า โอ้โห
เล่นกับแมว
เล่นกับแมว โอ้โห น่ารักเชียว
ต่อยมวยครับต่อยมวย
ต่อยมวย
ใช่ต่อยมวย
จริงเหรอ ดูแบบเป็นคนที่ไม่น่าต่อยมวยเลย
อืม
เดินห้างครับ
โอ้โห สายช้อปปิ้ง
ไปช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
และคำตอบที่เหมือนกับผมก็คือ ขับรถเล่นนั่นเอง ไปกันต่อที่คำถามที่ 2 แอปแรกที่คุณเปิดหลังตื่นนอนคือแอปอะไรครับ
อินสตาแกรมครับ
เป็นคนติดแกรม
แอปธนาคารครับ
แอปธนาคารนะครับผมทำไมใช้จ่ายบ่อยเหรอ
เปิดไลน์
แชทเยอะแชทเยอะคนนี้
YouTube ค่ะ YouTube
ดูคลิปก่อนเลยเหรอ
ใช
เปิดแบบดูคลิปก่อนเลย
่
TikTok
โอ้โห แอปยอดนิยม และคำตอบที่เหมือนกันกับผมก็คือ Duolingo นั่นเอง ไปกันต่อที่ข้อที่ 3 ของกินเล่นที่คุณกินบ่อยที่สุดคืออะไรครับ
น้ำแข็ง
น้ำแข็ง
โอเค
นั่นคือของกินเล่นเหรอ
ไม่ใช่อากาศมันร้อน
พุดดิ้งเลยครับ
นี่พุดดิ้งก็กินพุดดิ้งเลย
กินเยลลี่
เยลลี่
เอาข้าวเกรียบญี่ปุ่นครับ
เป็นกวางเหรอ
ใช่ อร่อยนะอร่อยอร่อย
กินแคบหมู
เรากินอยู่ด้วยกินอยู่ด้วย
โอ้โหแล้วกิน ให้ด้วย โอ้โห และคำตอบที่เหมือนกันกับผมก็คือ นมนั่นเอง ไปกันต่อที่ข้อที่ 4 ปกติคุณนอนกี่โมงครับ
5 ทุ่มครับ
โอกาส
โอ้โหอนามัยจัด
ประมาณตี 2ครับ
ตี 2นะครับผม
ตี 3แล้วกัน
นอนดึกนะครับเนี่ย
เรียงเรียงกันมาเลยครับเพราะล่าสุดตี 4
โอ้โหตี 4
6 โมงเช้า
โห
เย้คนนี้เขาที
ไม่นอนบ้างเหรอพี่
6 โมงเช้า MVP ว่ะ และคำตอบที่เหมือนกันกับผมก็คือตี 3นั่นเอง และคำถามข้อสุดท้ายมีอยู่ว่า คุณเคยจามจนตดแตกหรือเปล่าครับ
เรานี่ไม่เคยนะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยค่ะ
โอ้โห ไม่เคยว่า และคำตอบที่เหมือนกับผมก็คือ เคยนั่นเอง
ขำด้วย
แล้วเราก็ได้ผู้ชนะกันแล้วนะครับผม โอ้โห
เย
ครั้งนี้เยอะมาก
้
4 คน โอ้โห อะไรวะ ผมตดแตกอยู่คนเดียวเหรอเนี่ย